สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีที่น้องชมพู่อายุ 3 ปี ได้สูญหายจากบ้านพัก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 2563 จนไปพบศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้าน 5 กิโลเมตร ต่อมานายชัยพลวิภา ลุงเขยของน้องชมพู่ ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย คดีฆ่าน้องชมพู่ ได้แสดงอาการคุกคามสื่อมวลชน จนเกิดเป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของลุงพล หลังจากที่ถูกนำเข้าเครื่องจับเท็จ และเวลาผ่านมาจนเกือบครบ1 ปีแล้ว ล่าสุดวันที่ 10 พฤษภาคม 2564 ผู้สื่อข่าวได้มีการลงพื้นที่ หมู่บ้านกกอก หมู่ 2 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เนื่องจากในวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 จะครบกำหนด 1 ปี ของการหายตัวไปและเสียชีวิตของน้องชมพู่ โดยวันนี้นั้นพ่อและแม่ของน้องชมพู่ได้มีการออกจากบ้านไปซื้อของ ทั้งไข่ไก่100 แผง น้ำดื่ม 50 แพ็ค และได้จัดเครื่องสังฆทาน 2 ชุด ที่ประกอบด้วยรถของเล่น ขนม นมเปรี้ยว ซึ่งเป็นของที่น้องชมพู่ชอบ เพื่อเตรียมทำบุญให้ลูกสาวในวันที่ 12 พฤษภาคม 2564 เนื่องจากผลการชันสูตรของแพทย์ ระบุว่า น้องชมพู่น่าจะเสียชีวิต วันที่ 12 พฤษภาคม 2563 หลังการหายไป1 วัน ทำให้ครอบครัวของน้องชมพู่เตรียมที่จะทำบุญในวันครบรอบการเสียชีวิต แม่น้องชมพู่ยังได้เปิดเผยว่า แม้ว่าคดีจะครบขวบปี และยังไม่สามารถที่จะจับคนร้ายได้ แต่ตนยังคงให้กำลังใจกับตำรวจ และเชื่อมั่นว่าตำรวจจะยังสามารถตามจับกลุ่มคนร้ายได้ เพราะบางคดี 10-20 ปี ตำรวจก็ยังสามารถจับคนร้ายได้ ตนก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่กับความหวัง และไม่เคยหมดหวัง และตราบใดที่ตนยังได้ยินจากปากตำรวจว่า ไม่มีโอกาสในการจับได้แล้ว ตนก็ยังเชื่อว่า ตำรวจยังคงทำงานอยู่ และทุกครั้งที่ตนได้ไปสอบถามไปยังตำรวจชุดคลี่คลายคดี เจ้าหน้าที่ก็ยังยืนยันว่า ยังคงทำงานทุกวัน และตนก็ไม่ร้อนใจ เพราะตำรวจที่ทำคดีเป็นตำรวจเก่งๆทั้งนี้ตนยังคงจดจำและมั่นใจกับคำพูด ของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.ที่ระบุว่า คนร้ายจะนอนไม่หลับแน่นอน และถึงคุณจะไม่เห็นแต่เราจะไม่ไปไหน ซึ่งจากการทำงานของตำรวจ ในทุกวันนี้ ก็เป็นไปตามคำพูดของผบ.ตร.สำหรับการทำบุญให้น้องชมพู่ ในวันที่ 12 พฤษภาคม 2564 ตอนนี้ได้มีการซื้อไข่ไก่100 แผง น้ำ 50 แพ็ค และมีเงินอีก 32,000 บาท ที่จะไปซื้อของใช้เพื่อไปทำบุญ โดยการให้พระสวดมนต์อุทิศบุญกุศลให้น้องชมพู่ และมอบสิ่งของทั้งหมด ให้กับทางอำเภอดงหลวง ไปแจกจ่าย และช่วยเหลือคนที่กักตัวโควิด -19 เพราะเขาไม่มีโอกาสออกไปทำมาหากิน ซึ่งเงินทั้งหมดเป็นเงินส่วนตัวที่ได้จากการขายผ้า ซึ่งก่อนหน้านี้จะมี FC ช่วยโอนเงินทำบุญแต่ตนได้ปฏิเสธไป เพราะกลัวเป็นประเด็นดราม่า ซึ่ง FC ก็ช่วยซื้อผ้า สร้างกำไรให้แทน อย่างไรก็ตามสำหรับสิ่งที่ตนโพสต์ตำหนิยูทูบเบอร์ใน Facebook เพราะวันที่ 12 พฤษภาคม 2564 จะครบรอบ 1 ปี ที่น้องชมพู่ได้หายตัวไป แต่ตนก็ยังคงถูกยูทูบเบอร์คุกคามมาโดยตลอด ทั้งการมาถ่ายบ้าน ถ่ายรถของตน ซึ่งรู้สึกกลัวความไม่ปลอดภัยในชีวิต และตนมองว่าเป็นสิ่งที่คุกคามชีวิต พ่อของน้องชมพู่ได้ออกมาจัดของเตรียมทำบุญและจัดเตรียมผ้าคามเพื่อส่งให้กับลูกค้า โดยพ่อน้องชมพู่ได้มีการเปิดเผยว่า แม้ว่าคดีจะใกล้ครบ1 ปีแล้ว แต่ตนก็ยังใช้ชีวิตตามปกติ ทำไร่ขายของ ไม่อยากที่จะไปยึดติดว่า ตำรวจจะจับคนร้ายได้วันไหน แต่ตนเชื่อว่าจะต้องมีการออกหมายจับแน่นอน ซึ่งตนยังมีกำลังใจที่ดีและมีความหวังทุกวัน แต่หวังอย่างไม่ร้อนใจ ซึ่งในวันที่ 12 พฤษภาคม 2564 ก็จะไปทำบุญให้ลูกสาว อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะใกล้วันที่น้องเสียชีวิต แต่ตนไม่ได้ฝันถึงน้องชมพู่เลย ผู้สื่อข่าวได้มีการพบกับตาชาญ โดยตาชาญได้มีการระบุว่า พรุ่งนี้ทางครอบครัวเตรียมจะทำบุญให้กับน้องชมพู่ ในวันที่ 12 พฤษภาคม เพราะผลชันสูตรแพทย์ได้มีการระบุว่า ขณะนี้ทางครอบครัวเตรียมจะทำบุญให้น้องชมพู่ น้องชมพู่น่าจะเสียชีวิตในวันที่ 12 พฤษภาคม 2563 ครอบครัวจึงยึดวันดังกล่าวเป็นวันเสียชีวิต จนถึงขณะนี้ตนก็ยังมีความหวัง ว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้ เพราะเชื่อมั่นในคำพูดของผบ.ตร.ที่ให้ความมั่นใจว่า จะตามจับคนร้ายให้ได้ ซึ่งคำพูดนี้ที่ทำให้ตนยังรู้สึกอุ่นใจ และตนก็คิดว่าไม่วันใดก็วันหนึ่งต้องตามจับคนร้ายได้ คงไม่เกินความสามารถของตำรวจ คาดว่าน่าจะไม่เกิน3 ปีก็จับคนร้ายได้ ผู้สื่อข่าวยังมีการลงพื้นที่ที่บ้านของลุงพล พบว่าบรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงา มีเพียงยูทูบเบอร์กว่า10 คนที่จับกลุ่มกันทำกิจกรรมใกล้ๆกับบ้านลุงพล ส่วนบริเวณลานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย เนื่องจากเคลื่อนย้ายพระพุทธชินราช ไปไว้ที่วัดกกอก และทีมข่าวยังมีการสังเกตว่า ฐานที่ตั้งพระพุทธชินราชนั้นมีการเอียง คาดว่าเกิดจากดินทรุดตัว ขณะเดียวกันทีมข่าวยังมีการสังเกตว่า ดินที่ฐานพญานาคทรุดตัวอย่างเห็นได้ชัด ดินทรุดลงไปประมาณ15 เซนติเมตร ทำให้เห็นเสาต้นเล็ก ที่เป็นฐานพยุงองค์พญานาค อย่างไรก็ตามลุงพลและป้าแตนก็ได้แต่เก็บตัวอยู่ในบ้าน เนื่องจากอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 ป้าแตนยังได้มีการพูดถึงประเด็นที่แม่น้องชมพู่ได้บอกว่าโดนยูทูบเบอร์คุกคามกลัวชีวิตไม่ได้รับความปลอดภัย โดยป้าแตนได้มีการพูดถึงประเด็นเรื่องนี้ ป้าแตนได้บอกว่า
ก็วันนี้ก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายเยอะแยะเข้ามานะคะนะ แต่ก็พอดีนะ รู้สึกว่า เรื่องดีๆก็มีนะคะเรื่องดีๆก็มี หลายๆคนก็จะบอกว่า วันพรุ่งนี้นะคะวันพรุ่งนี้ครบรอบนะคะครบรอบวันที่ น้องหายนะคะน้องหายนะคะ มันก็ผ่านเวลามา1 ปีพอดีเนาะ1 ปีพอดีที่น้องหาย เราก็เจอเรื่องราว ทั้งดีและไม่ดี ในปีนี้ในปีที่ผ่านมานะคะ หนักเหมือนกันหนักเหมือนกันนะคะ หวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีนะคะจะผ่านไปด้วยดีและ ทุกอย่าง น่าจะจบลงด้วยความเข้าใจ ด้วยเหตุด้วยผล ทุกอย่างนะคะด้วยเหตุด้วยผล อยากให้ทุกคนมองอะไร หลายๆอย่างด้วยเหตุด้วยผลนะคะ มา จริงๆว่าจะไม่อะไรเท่าไหร่ ก็อยากจะฝากนะอยากจะฝาก พอดีเห็นข้อความ ที่เขาส่งมาให้ดูนะคะจริงๆป้าก็ไม่ได้เข้าไปดูหรอกนะคะ ที่แม่น้องโพสต์ไว้นะที่แม่น้องโพสต์ไว้นะคะ ที่น้องโพสต์ไว้อะไรคะ ไม่รู้ว่า YouTube ช่องไหนนะ ป้าก็ไม่รู้ว่า YouTube ช่องไหนนะคะที่ไปถ่าย ทะเบียนรถหรืออะไรของน้องนะคะก็ ดูแล ในส่วนนั้นด้วยนะคะ ซึ่งเคยบอกเคยเตือนแล้วนะคะแต่อันนี้คือป้าไม่รู้ว่าช่องไหนนะป้าไม่รู้ช่องไหนเพราะว่าเขาไม่ได้บอกนะคะ สิ่งหนึ่งที่ป้ากำชับนะคะแล้วก็คุยกันนะคะว่า ถ้าจะเข้าไปในหมู่บ้านหรือจะ อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยจะถ่ายคนในหมู่บ้านอะไรให้ระวังนะคะให้ระวัง ช่องหรือกล้องของตัวเองจะถ่ายไปโดนนะคะหรือว่าถ้าใครตั้งใจนะคะ ก็ ให้คิดเอาเองแล้วกันนะคะเพราะว่าป้าก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ ถ้าเขาไม่ยินยอมนะคะถ้าเขาไม่ยินยอมไม่ควรจะไปถ่ายเขานะคะ ป้าก็เห็นมันโพสต์ขึ้นมานิดนึงนะคะไม่ ได้คิดว่าจะ จริงๆป้าก็ไม่รู้หรอกอาจจะเป็น ใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าเขาไม่ได้ระบุอะไรแต่ว่าเพียงอยากจะบอกว่า อยากให้ทุกคนระวังนะแต่ทุกคนที่อยู่ในบ้าน ยูทูบเบอร์ที่อยู่ที่บ้านน่าจะรู้ดีนะคะว่าการที่จะไปถ่ายใครสักคนหนึ่งในหมู่บ้านเนี่ย นะเขาต้องระวังอยู่แล้วเขากลัวแบบ คือเราเคยมีประเด็นกันพวกนี้ขึ้นมาใช่ไหมนะ ก็ควรจะระวังและดูแลช่องตัวเองให้ดีๆนะคะ ป้าก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะคะเพราะวันนี้ช่วงหลังๆวันนี้นะคะเรื่องราวของยูทูบเบอร์นี่มากมายหลากหลายซะจริงๆนะคะ แต่ก็อย่าง ไม่อย่างงู้นอย่างนี้นะคะก็คือ บอกได้เลยว่า ฝากดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะแต่ละช่องนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ทุกอย่างปัญหามันคงจะผ่านและเคลียร์กันไปได้นะคะถ้าคุยกันด้วยความเข้าใจนะคะคุยกันด้วยความเข้าใจและ คิดว่าเหตุการณ์ต่างๆมันมักจะพิสูจน์ ตัวของคนคนนั้น ด้วยเวลาด้วยการกระทำนะคะทุกอย่าง ความไว้ใจหรือว่าความเชื่อใจหรือความเอื้ออารีเอื้ออาทรเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันเนี่ยนะคะมันจะส่งผ่านด้วยตัวของมันเองนะคะ การแสดงออกการกระทำของเราทุกอย่างมันมักจะแสดงออกให้ถึงให้รู้ให้ถึง เรียกว่า นิสัยใจคอของคนนั้นๆด้วยนะคะ ก็ป้าก็ไม่คิดอะไรมากนะคะปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับยูทูบเบอร์แต่ละคนแต่ละคนนะเพราะว่า ทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นคือมันแสดงให้เราเห็น ลักษณะนิสัยใจคอของแต่ละคนนั้นๆออกมา ด้วยตัวของมันเองตามธรรมชาตินะคะโดยการเป็นธรรมชาติมากๆนะคะแต่ก็เป็นห่วงทุกคนนะคะฝากดูแล ตัวเองให้มากๆนะคะแต่ละช่อง เพราะว่ามีคนจับประเด็นหาประเด็นกันเยอะแยะมากมายนะก็เป็นห่วง สำหรับป้ากับลุงก็ไม่มีอะไรค่ะเพราะว่าเราเจอ ทุกอย่างมาเยอะแยะมากมาย ไม่เคย คิดว่าทุกอย่างมันก็ อ้าว